สนับสนุนข่าวโดย RMT ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
85 ปีของประชาธิปไตยไทย เราเดินทางมายาวนานมากนะครับ แต่เราไม่ได้เดินไปไหนเราเดินวน อยู่ในอ่าง วันนี้ประชาธิปไตยของไทย อยู่ในมือของ คนการเมือง และข้าราชการประจำ โดยมีนักธุรกิจสำคัญสำคัญเป็นตัวสอดประสาน ความรับรู้เรื่องประชาธิปไตยของเรา อยู่ในคนเมืองกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว คนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ ไม่ได้รู้ไม่ได้ตระหนักเลยว่าประชาธิปไตยที่จริง คืออะไรมีความสำคัญต่อชีวิตและอนาคตของเขาอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดณที่นี้ก็คือว่า เราขาดความรู้และการให้การศึกษา ว่าในสังคมประชาธิปไตยนั้นสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองคืออะไร อำนาจของเขาคืออะไรในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย อำนาจในการที่จะควบคุมกำกับ และชี้กำหนดอนาคตของชาติบ้านเมือง รัฐไม่ได้ทำหน้าที่นี้นะครับ ผมอยากจะเห็น การให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างตั้งใจอย่างจริงจัง ออกอากาศมันทุกเย็นเหมือนกับที่เราโฆษณาประชาสัมพันธ์งานของเราในตอนเย็น หรือมีคนในระดับนายกรัฐมนตรีมาพูดทุกสุดสัปดาห์ เพื่อให้ประชาธิปไตยเนี่ยฝังรากและหยั่งลึกลงไป ใน ท้องที่ทุกท้องที่ของแผ่นดินประเทศไทย ถ้าคนส่วนใหญ่ของสังคมเข้าใจและรู้ว่าประชาธิปไตยมีความสำคัญของเขาอย่างไร เขาจะปกป้องสิทธิของเขานะครับเขาจะไม่ให้ใครมาทำปู้ยำ ประเทศของเขางบประมาณแผ่นดินของเขา ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ผมก็คิดว่าเราก็ยังเดินวนอยู่อีกต่อไปครับ
กลับมาดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ 7 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้เป็นกรณีที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่เคยเสนอเก็บค่าไฟฟ้าสำรองค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านติดตามเรื่องนี้คิดเห็นอย่างไรไปรับชมค่ะ
กฟผ.ยันไม่เคยเสนอเก็บค่าไฟฟ้าสำรอง
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เขาออกมาเสนอแบบนี้ทำให้ประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ก็ยังได้แสดงจุดยืนด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วก็สนับสนุนพลังงานหมุนเวียนด้วยนะคะ
<laughs> เรื่องนี้ร้อนฉ่าเลยนะ
ค่ะ
เพราะมันเรื่องที่มันอ่อนไหวอะกว่าความรู้ต่อความรู้สึกของประชาชนนะอะไรก็ตามที่มันเหมือนกับว่าประชาชนจะต้องจ่ายในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่ควรจะต้องจ่ายเนี่ยโอ้โห
ค่ะ เป็นประเด็นขึ้นมาทันที
เป็นไฟเลยนะเหมือนกับอะไรรู้ป่ะเหมือนกับข่าวที่บอกว่า เขาจะเลิก30 บาทรักษาทุกโรคอ่ะคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
คล้ายๆกันเลย
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยนะคะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีข้อสรุปอย่างนี้ไอ้มันเกิดจากการสัมมนา
ค่ะ
คือไม่ใช่ไปร่างกฎกติกานะ
อืม
ไปพบกันไปคุยกันไปพูดคุยกันถึงเรื่องวิวัฒนาการของพลังงานทางเลือก
อืม ค่ะ
นะที่เอามาใช้กับไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่า เราใช้ฟอสซิลมาตลอด
อืม
นะไม่ถ่านหินก็น้ำมันไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าขณะนี้โลกได้วิวัฒนาการไปในทางนั้นแล้วมันก็มีแนวโน้มว่า
ค่ะ
มันจะต้องไปอย่างนั้นแหละ
อืมยังไงก็ต้องไปทางนั้น
นะฮะ พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมน้ำพลังงานน้ำพลังงานความร้อนจากใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องวิวัฒนาการไปทำนองนั้นนะซึ่งเป็นพลังงานขาวสะอาดเรียก green energy
ค่ะ
นะฮะทีนี้ในวงสัมมนานี่เขาก็มีการคุยกันว่าประเทศต่างๆนี่เขาพัฒนากันไปยังไง
อืม
แล้วเขา handle เขาดูแลคนใช้พลังงานในอดีตยังไง
ค่ะ
คนใช้พลังงานเนี่ยมีอยู่2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่เป็นบ้านเรือนเขาเรียก household อย่างบ้านเราเนี่ย
อืมเป็นบ้านเรือนทั่วไป
บ้านพักอาศัยอะไรเนี่ยหรือว่าอาคารพาณิชย์เล็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยในอนาคตก็จะมีโอกาสที่จะนำพลังงานทางเลือกโดยเฉพาะแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้ในบ้านของตัวเอง
อืม
จะใช้เต็ม 100% หรือว่าจะใช้ส่วนหนึ่งก็แล้วแต่นะ อีกส่วนหนึ่ง ก็คือผู้ใช้พลังงานใหญ่
ค่ะ
เช่น อุตสาหกรรมพาณิชยกรรม
อืม โรงงานต่างๆโรงแรมต่างๆ
สถานบริการโรงแรมอะไรที่มันใช้พลังงานไฟเยอะๆนะ
ค่ะ
เขาดูแลสองส่วนนี้ยังไง
อืม
อันที่หนึ่งคือหลักการก็คือ ไม่ควรจะมีค่าใช้จ่ายกับบ้านที่เป็น household
ค่ะ
นะในประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย คุณติดโซล่าเข้าไปหลังคาคุณเนี่ยนะ การไฟฟ้ารับซื้อเลยซ้ำไปคุณใช้ไม่หมดก็ซื้อคุณแล้วเข้าไปขายต่อแต่ว่าประเทศทุกประเทศเนี่ยมันจะต้องมีหลักประกัน
อืม ค่ะ
ในเรื่องของพลังงานเราเรียกว่าพลังงานสำรองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องมีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
ในบ้านเรานี่ก็เหมือนกันไม่ว่าจะฝนจะตกแดดจะออกไม่ว่าฟ้าถล่มดินทลายนะ ไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าโดนด่าไอ้คนที่ดูแลเรื่องไฟฟ้าโดนด่าเพราะเขาก็จะต้องมีสำรองไว้
อืม ค่ะ แต่อย่างไรไม่ควรมีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้สำหรับบ้านเรือน
นะ ถูกต้องแล้วผมก็คิดว่ากฟผ.ไม่กล้าหรอกใครเขาจะไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ อืม อืม
คนคิดอย่างนั้นก็บ้าที่ทั่วโลกเขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นกันนะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนที่ตรงนี้เนี่ยนะที่เป็นของอุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยคุณต้องมีให้เขาไม่งั้นอุตสาหกรรมมันอยู่ชะงัก
อืม
มันล่มสลายมันแย่เลยประเทศเศรษฐกิจก็ลำบากนะตรงเนี้ยเขาดูแลกันยังไง
ค่ะ
นะฮะตรงนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุป
อืม
พอเป็นข่าวมานิดนึง ผมไม่รู้มันใครหยิบออกมาไม่รู้สื่อหรืออะไรหยิบออกมานะแล้วก็เล่นไปเรื่องเกี่ยวกับจะไปเก็บเงินเขาอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ร้อนฉ่าดิ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะอย่าไปตื่นเต้นตกใจกับมัน
ค่ะ
คุณรอดูว่าจากนี้เรายังต้องใช้เวลาในการคิดในการบริหารจัดการเรื่องพลังงานทางเลือก กับพลังงานที่ไม่ใช่ทางเลือก
อืม
แล้วก็ผู้ใช้รายย่อยผู้ใช้รายใหญ่ อีกระยะหนึ่งนะกว่าจะออกมาเป็นกฎกติกา
อืม ต้องดูในรายละเอียดอีกทีนึงว่าจะสรุปออกมาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่รอดูไปแต่ผมรับประกันเลยไม่มีใครวิปริต
มาเก็บเงินใช่ไหมคะ
มาเก็บเงินชาวบ้านหรอกเพราะฉะนั้น
ต้องสนับสนุนให้เราใช้พลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ
เขายิ่งต้องสนับสนุนเพราะว่าจะแบ่งเบาภาระในการที่จะต้องหาพลังงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าประเทศมันโตขึ้นทุกทีใช้เงินใช้พลังงานสูงขึ้นทุกทีเขาต้องมีหน้าที่รับผิดชอบที่ยังต้องทำเช่นนั้น
ค่ะ อา เอาเป็นว่ารับฟังข่าวนี้แล้วก็อย่าเพิ่งตื่นตกใจไปนะคะเป็นเพียงการพูดคุยกันเท่านั้นยังไม่ได้ไปถึงข้อสรุปนะคะเอาละค่ะจากเรื่องของการไฟฟ้านะคะไปดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่6ประจำสัปดาห์นี้ค่ะอันนี้เป็นกรณีที่นักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาอุดรธานีนะคะมีการรวมตัวกันประท้วงขับไล่ผอ.ค่ะเนื่องจากบอกว่าบริหารงานไม่โปร่งใส
อืม
เห็นภาพนี้ประท้วงกันจริงจังมากเลยนะคะ
อืมอืมอืม อืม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 
เป็นมายังไงคะเรื่องนี้
อันนี้มีมุมมองหลายมุมมองเลยนะ
ค่ะ
โรงเรียนโสตศึกษาคืออะไร
อืม
พูดตรงๆโรงเรียน
ค่ะ
คนมีปัญหาทางหูโรงเรียนคนหูหนวกอะพูดง่ายๆชาวบ้านเรียกโรงเรียนคนหูหนวกอะนะ
ผู้พิการทางการได้ยินค่ะ อืม
โรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยมีอยู่เป็น10แห่งนะทั่วประเทศไทย
ค่ะ
เพราะว่าผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ควรจะได้รับการสนับสนุน
อืม
นะให้ได้มีการศึกษาหลายคนเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมันมีนะแล้วก็หลายคนได้รับการ
ค่ะ
ใส่หูเทียมอ่ะคุณหูหนวกเนี่ยได้ยินเลยนะแต่อันนี้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม อืม ค่ะ
โรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงศึกษาธิการ
อืมโดยตรง
โดยตรงเลยบริหารจัดการอะไรเนี่ยอยู่โดยตรงเลยแต่จะมีมูลนิธิแห่งหนึ่งคือมูลนิธิของ เขาเรียกคนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นะ
ค่ะ อืม
เป็นองค์กร อิสระที่จะต้องช่วย support ช่วยสนับสนุนกิจกรรมกิจการของโรงเรียนโสตศึกษาคือเช่นให้
ค่ะ
ความรู้ให้วิวัฒนาให้แม้แต่ให้ทุนเด็กไปเรียนน่ะเด็กยากจนไปเรียนน่ะรวมทั้งไปช่วยให้เด็กได้ยินน่ะ
อืม
ไอ้นี่ ผ่าตัดฝังเข้าไปเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเอาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหน้าที่ที่มูลนิธิ support ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่มันยังไง เนื่องจากอยู่ในกระทรวงศึกษาเพราะฉะนั้นกระทรวงศึกษาก็เป็น
อืม
รูปนี้
ค่ะ
พีระมิดนะจาก center ก็ส่งคนไป
ค่ะ
ประจำไปเป็นผอ.ไปเป็นอะไรตามโรงเรียนต่างๆไอ้นี่แหละคือปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกระทรวงศึกษาอย่างเดียวทุกกระทรวงเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะคุณส่งคนเข้าไป คุณส่งคนเข้าไป คุณส่งคนยังไงเข้าไป
อืม
ชาวบ้านเขารับได้ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่คือปัญหาโรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยเขาก็ฟ้องเขาก็ร้องเรียนผู้อำนวยการมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
อืม
ไปเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ไปทำโน่นไป
จนนักเรียนกับคุณครูรับกันไม่ไหว
รับกันไม่ไหวนะ
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้นะ ในสังคมไทยเนี่ยเป็นน่าเป็นห่วงก็คือว่า คุณจะสังเกตเห็นว่า ข้าราชการกระทำความผิด
อืม
จะถูกส่งออก
ค่ะ
ไปอยู่ขอบชายตะเข็บหรือเมืองที่ไม่เจริญเมืองที่ทุรกันดารเมืองเหล่านั้นเขาด้อยโอกาส แต่เขาไม่ได้ทำความผิดนะ
อืม
คุณส่งคนไม่ดีไปบริหารให้เขาคุณไปทำโทษเขานะ
ค่ะ อืม
นี่คือข้อสำคัญ ถ้าความรับผิดชอบถูกกระจายออกไป
ค่ะ
เขาจะต้องดูแลโรงเรียนเหล่านั้นของเขาเองเขาจะต้องดูแลการบริหารจัดการเมืองของเขาเหล่านั้นเองนะเขาสร้างคนของเขาขึ้นมาได้คุณจะควบคุมกำกับไงก็แล้วแต่แต่อย่าใช้วิธีแบบเนี้ยส่งเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
คุณดูนะจังหวัดที่ไม่มีศักยภาพสีเทาๆ
อืม
คือ จังหวัดที่เกรดไม่ใช่เกรด A
ค่ะ
คุณจะได้คนที่ไม่ใช่เกรด A หรือคนทำผิด
อืม
มานั่ง
ไม่ดีเลยนะคะ
ไม่ดีเขาไม่ได้ทำความผิดแล้วเขาจะเจริญได้ไง
ค่ะ อืม
ไม่มีคนที่มีครีเอทีฟสูงๆไม่มีคนที่ มีทักษะในการบริหารจัดการที่ดี จังหวัดที่มันเป็นจังหวัดเกรด A B เกรด C เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้เลยไม่มีทางเจริญได้เลยอันนี้ก็ฝากไว้ผมพูดเรื่องโรงเรียนโสตนี่ไปเปรียบเทียบให้เห็นว่าสังคมไทยเป็นอย่างนี้ในเรื่องการบริหารจัดการทุกที่
ค่ะ อืม
เนื่องจากลักษณะ โครงสร้างทางการบริหารจัดการภาครัฐเป็นรูป centralize คือ
อืม
รวมศูนย์ไว้ที่เดียวกันเป็นพีระมิดมหึมาเลยในแต่กระทรวงแต่ละกระทรวงทบวงกรม
ค่ะก็เป็นการสะท้อนการบริหารงานแบบทรงพีระมิดในประเทศไทยนะคะในช่วงต่อไปค่ะยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามนะคะรวมถึงเรื่องของการยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งรองอธิบดี DSI ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ